นี่พามาชมบรรยากาศที่ร้านนะครับวันนี้ วันนี้นะคิว มาไม่เยอะนะครับแต่ walk in พอสมควรครับ ฮะ
ผมเอาน้ำมันไปเติมให้แม่งแล้วแม่ง
ดีครับ
ยังสตาร์ทไม่ติดเลย
น้ำมันตามไม่ติดเหรอ
เออแล้ว
เอาพี่นนท์ไปดิ
ไม่มันผมกะว่าให้มันมาเลย
ไอเด่นเหรอ
ขาดมันใช้ได้เหรอ
ได้ ผ่านไหนถึงอะไรลากเหรอได้ให้พี่นนท์ต่อสาลี่ไปดิเอาสาลี่ไปเลย
พี่นนท์สงสัยต้องต่อสาลี่ไปลากรถมัน
อันนี้ก็ เป็นโซนของ AboutRace นะครับ
เฮ้ยของเล่นใหม่มาว่ะ น่าจะมีอันนี้เอาอันนั้นก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่นั้น
คันนี้ทำอะไรครับ
คันนี้ แก้ ลดบูทลงครับ
โอเคครับ
งั้นก็
บูธที่เป็นก่อนโอบามาใช่ไหมครับ
ใช่บูทโอบามา
นี่ครับโปรเจกต์ฟีดนะฮะฟีดสี่ลิ้นเกียร์ธรรมดารถผมเอง ว้า เดี๋ยวรอแปลงครับรอชม นี่ก็คือเป็น บรรยากาศร้านคร่าวๆนะครับ ขอลงคลิปเล่นๆหน่อย บรรยากาศไปดูท่อไปดูท่ออันนี้อัดยาวแล้วเดี๋ยว ลงเฟซแล้วเดี๋ยวมีปัญหา สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
<laughs> สวยมาก คันนี้ทำอะไรพี่ ไม่นัดคิวใส่ปากกลางใช่ไหม
ครับ
โอเค
เสียไปด้วยครับ
ไปด้วยใช่ไหมฮะไอ้นัดป่ะคันนี้นัดคิวป่ะมีคิวดิ มีในคิวอยู่ มีคิวนะฮะ โอ้ไม่ได้เขียนเพิ่มเลยคิวเพียบ เอ้ยอันนี้คิวนัดมา แต่คิว walk in ก็น่าจะพอสมควร อันนี้เป็นขึ้นชุดคิดนะครับ ส่งร้านประดับยนต์ มีเฮดสวิฟส่งตัวแทนนะครับ นี่เดินพี่บ้านนี่เดินอะไร
เบนซ์
43เหรอ โอเค เดี๋ยวรอชมครับ อันนี้ทำอะไรเดินเลยเหรอ ใช่ป่ะ ฮะ เดินเลยป่ะ จ้ะฟังไม่รู้เรื่องเลย อันนี้ปลายท่อหล่อต้องออกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเค ฮะ ผมไม่กินพี่ผมสงสารชาวนาพี่เขาต้องปลูกข้าวให้เราแล้ว ต้องเกี่ยวข้าวต้องอะไรเราสงสารเขาเราผมเลยไม่กินข้าว
แล้วกินอะไร
เหมือนเราไม่กินเนื้อเราสงสารวัวถูกป่ะ
เรากินอะไร
ฮะ
เรากินอะไร
ผมกินขนมปังพี่
ขนมปังก็สงสารคนทำนะ
สงสารปลาผมแย่งปลากินใช่ไหมฮะ
อ้าวงงไอ้สัตว์นี่งง
ปลาสลิดที่บางกอก
ขายของขายของขายของ
หัวเทียนอิริเดียม by ตาแว่น เริ่มต้น 1,600 บาทเท่านั้น กดไลค์เพจส่งฟรี
เดี๋ยวหัวเทียนเดี๋ยวหัวเทียน JP นะไม่ใช่ Japan นะ
เจ็บเจฮะ
จีนแผ่นดินใหญ่
จีนแผ่นดินใหญ่
JP
JP คือ J จีนแผ่นดินใหญ่
ใช่ไม่ได้ Japan นะ
ไม่ได้ Japan
หัวเทียนจากจีนไหนง่ายของจีนนะ
พูดแค่ของปลอมอ่ะ
เอาของปลอม
อย่าไปซื้อนะครับ
อย่าไปซื้อ
จีนนี่สูตรเป็นจีนไม่ธรรมดาจีนแต้จิ๋ว
ของปลอม
เขามีฉายานะพี่แว่นเขามีฉายานะฉายาอะไร
จิว แว่นหี
ไม่ใช่
อ้าวแว่นไหนอ่ะ
ฟ้าสามอ่ะฟ้าสามอ่ะ
ฟ้าสาม
ที่ไม่ชอบหลอกขายของอ่ะ
อ๋อ
ชื่อสวิงกี้สวิงกี้
อะไรนะสวิงกี้แว่นสวิงกี้
ไปแล้วไปรอก่อน
จอแดนรุ่นใหม่
ไปรอขายบีเอ็มละ
แล้วบอกของแท้
ไปดูพี่เบนจูนดูพี่เบนจูนเดี๋ยว อันนี้ก็แอบมาเล่นเกมในรถนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ Btuned ครับ Btuned อันนี้กำลังจูนอยู่ใช่ไหมครับคันนี้
ใช่ครับ
รายละเอียดเป็นไงบ้างครับคันนี้
คันนี้มีใส่แคมใส่วาล์วน้ำเข้าไปเพิ่มฮะแล้วก็ จูนใหม่จูน remap
จูน remap ใช่ไหมฮะ
โคตรแรงครับก็
มีโปรโมชั่นไหมครับตอนนี้
มีโปรโมชั่นครับมี head turn cat จูน remap เหลือ2,900
อ๋อ 2,000
บ้าไปแล้วมีที่ไหน
นี่ turn cat นี่ต้องเอาแมวมากี่ตัวครับ
เอา cat มา2 ตัวครับ
เชื่อผมพี่ครอบตารางแล้วกดเลข8ลดแรงทันทีโสดผม
สูตรเนมฮะ
<laughs> นี่ฮะแจ๊คคันนี้ฮะ แจม โอเคครับ Jazz Circuit รถที่ร้านนะครับก็ 70% แล้วครับ อันนี้เหลือทำลิ้นสายแล้วก็ทำ กำลังอัดนิดๆหน่อยๆนะฮะ เรื่องสีก็90% แล้วครับเหลือขัดเก็บรายละเอียด แล้วก็พรุ่งนี้ก็เหลือคาดเอวไฮบริด ไมไฮบริด นะฮะ สีภายในเหลือเก็บรายละเอียดอันนี้เอาเบาะมาใส่เล่นๆก่อนนะครับ roll bar เหลือสี roll bar แจ๊ส ซึ่งมั่นใจครับแรงกว่าคันดำนี้แน่นอน เคียกุด อันนี้ก็รถ ในทีมอีกคันครับ BO คันนี้เคยวิ่ง Thailand Super Series มาก่อนนะครับรถ GS ของพี่ปุ๋ยนะฮะ เดี๋ยวลงรายการไหนเราจะมาอัปเดตในเพจนะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น BO KF4 นะฮะ รถแดก โอเคครับ <laughs> ฝากด้วยครับ
ครับฝากด้วยครับ
ฝากครับขายได้ฮะ
ขายหัวเทียนครับ
หัวเทียนครับโอเคอันนี้พี่นิวครับคนประกอบ ต้องทอดน้ำมันร้อนๆ เอาหัวเทียนให้ดูหน่อยหัวเทียนให้ดูหน่อย นี่ฮะ
นี่มีทั้ง
สนใจราคาส่งนะฮะราคาเป็นเครดิตปล่อยวางบิล
ทุกอย่างสนแค่เข้ามาคุยกันเปิดใจหมดยังไงเข้ามาคุยกันก่อนนี่วันนี้พิเศษคือเรามีตัวนี้ที่ไม่มีใครมีเช่น
เป็น
เกลียวยาวราคาถูก
ยาวๆส่วนมากใส่รถอะไรครับ
FB FC ปัญหาของ FB FC ส่วนใหญ่จะเจอพวกตัวนี้ 2,000 ฟา
2,000 กว่า
อันเนี้ยพร้อมติดตั้งแค่ 2,000
2,000 โอ้
ปัญหานี้กดหมดแล้วเราตัวนี้1,800ราคาไล่เลี่ยกันไหมแต่เกลียวยาวต้องแพงกว่าเพราะว่ามันหายากกว่าเราต้องเข้าใจด้วยอะไรอย่างนั้น
ถ้ามีลูกค้าถามเป็นแจ๊สเป็นวีออนเป็นอะไรทั่วไปรถบ้านรถใช้งานนี่ต้องใส่หัวเทียนเบอร์อะไรครับ
รถเดิมเบอร์7พอแล้วครับไม่ต้องไปอะไรมากเบอร์7แต่ถ้าเรามีท่อมี map ทำโมหน่อยแนะนำเบอร์8เผื่ออนาคต เราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนใช้ได้คุ้มๆแต่ถ้าเรารถเดิมๆรถบ้านอะรถแบบว่าสตาร์ทขับปั๊บเลยอะ ควรเบอร์7ดีกว่า
เบอร์7ดีกว่า
ใช่ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นเบอร์แปลกประหลาดไปกว่านั้นถ้ามีคนรู้จักผมหรืออะไรเงี้ยเป็นอู่หรือว่าเป็นร้านประดับยนต์เป็นลูกน้องผมมีราคาส่งไหม
มีราคาส่งแล้วไม่ได้มีแค่เกี่ยวแค่นี้นะ มียันมอเตอร์ไซค์เลย
มียันมอเตอร์ไซค์ด้วยโอ้จัดไป
เจ็ตสกีก็มีทุกอย่างขอแค่คุณเอารหัสมาให้ผม
ครับ
รหัสยี่ห้ออะไรก็ได้เดี๋ยวผมหาให้คุณผมมีทุกอย่าง
ราคาส่งนี่สะดุ้งแน่นอน
สะดุ้งแน่นอน
แน่นอนการตลาดมีวางเครดิตด้วย
มาขอแค่มาคุยกันขอแค่เข้ามาคุยกันแล้ว
วางเครดิตไหมครับวางเครดิตไหม
วางเครดิตได้
โอเค
ทุกอย่างเข้ามาคุยกัน
ขอแค่คุยกัน
คุยกันตรงๆยังไงแล้วเราช่วยกันได้เราช่วยกันแล้วเราจะไปด้วยกันเราจะโตไปด้วยกัน
โอเค จัดไปครับแล้วก็อันนี้เราไม่ได้แกล้งถามแล้วกันอันนี้ของ AboutRace มันเป็น
วาล์วน้ำมันเป็นวาล์วน้ำของเดิมจะเปิดที่78กับ 82อันเนี้ยมันเปิดที่68
ครับ เปิดที่68องศา
โอ้โหต่าง10องศานะ
ข้อดีของมันคืออะไรครับ
องศาเปิดวาล์วน้ำเปิดเร็วขึ้นเครื่องมันก็เย็นขึ้นสิ
เย็นขึ้นโอ้
เขาในจอดรถอะพวก GK ปัญหา GK ทั้งหลายอะพวกรถรุ่นใหม่ที่วาล์วน้ำเปิดช้าพัดลมเปิดช้า จอดรถติดทำไม100อะครับทำไม95ครับตัวนี้ช่วยได้ครับ
สภาพอากาศบ้านเราด้วย
ตัวนี้ช่วยใช่ตัวนี้ช่วยได้ครับปัญหาหมดปัญหานั้นจะหมดไป ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพง
พร้อมส่ง 1,100 บาทเท่านั้น
1,100 บาท
พร้อมส่ง
อันนี้มีสามารถลงเป็นตัวแทนได้ไหม
ได้มีประกันให้ด้วยนะมีประกันให้ด้วย
เสียเปลี่ยนฟรี
เสียเปลี่ยนฟรี
โอเคครับเป็นแบรนด์ของ AboutRace นะครับเขาเรียกอันนี้เขาเรียกชื่อเต็มว่าวาล์วน้ำซิ่ง
วาล์วน้ำซิ่งใช่ใช่
ซึ่งเอามาติดที่ร้านก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็สั่งผลิตมาเยอะอยู่ครับใช่ไหม
ใช่ก็ค่าแรงก็เริ่มต้นที่500ครับก็ถ้าสมมติให้เราติดตั้งให้ค่าแรงเริ่มต้นที่500ครับผมประมาณนี้แล้วก็ เร็วๆนี้จะมีของรุ่นอื่นมาเป็นตัวใหญ่กำลังวิจัยอยู่
ตัวนี้รุ่นอะไรใส่ได้บ้าง
B
ว่าน้ำ B นี่เราอธิบายเป็นมุมกว้างเผื่อมีคนแบบว่า
B16
B16
B18 B20
อันนี้คือรหัสเครื่อง
D15 D16 D17 L12 L13 L15
ครับ
R18 R20 เอาเรียกง่ายๆว่า BDLR
BDLR ก็คืออธิบายง่ายก็คือว่าจะเป็นทั้งหมด B16 ก็คือตระกูลพวก EG EG EK
ใส่ได้เลย
Civic นะฮะแล้วก็ Civic FD FB
รับประกันตรงรุ่นขอบคุณภาพยางเกรด OEM คุณภาพยางเกรด OEM
10ก็ Honda Jazz ใส่ได้ Vios ใส่ได้
โอ้สบายสบายสบาย
มีรุ่นอะไรที่ยังไม่เข้าครับ
มีโคเค
พวก K
HF
ที่แบบ
อันนี้เฮ้ยไม่ใช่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 
ป่ะ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
พวกวาล์วใหญ่ยังไม่เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อย อนาคตจะมีเร็วๆนี้
ฝากเพจเลยครับเพจ
ฝากเพจผมชื่อหัวเทียน หัวเทียนเอ็นอิริเดียม NGK by ตาแว่น หัวเทียนตาแว่น
โดยเฉพาะแล้วผมโพสต์มาตั้งเป็นปี
ขอโทษขอโทษที่ลืมบอก กดไลค์เพจส่งฟรีอย่าลืมกดไลค์เพจส่งฟรี
ส่งฟรีนะโอเค
กดไลค์และแชร์เพจส่งฟรี
อันนี้ก็นี่เหม่งนะฮะครับ ก็ฝากเพจไหมฝากเพจไหม
ฝากเพจครับผม
เพจชื่ออะไรฮะ
NFM ครับ ขายหมดครับ ล้อเบาะท่อขายหมดเลยครับฝากไว้ครับ
โอเคก็คือเป็นหนึ่งอีกหนึ่งตัวแทนซื้อกับน้องก็ได้นะครับ อันนี้ส่วนมากเราขายอะไร
ขายตัว ขายตูด
เป็นงานเป็นการ
ครับผม
ผมเป็นตำรวจ คุณเป็นคนขับรถ
ครับผม
กินเหล้าปะเนี่ย
อ๋อกินมาแล้วครับไม่เป็นไร
แล้วสรุปท่านจะกินข้าวอะไรเนี่ย
ฮะ
เอาถามท่าน
ผมสงสารชาวนานี่ผมเดินถ่ายดิ12นาทีแล้วเนี่ย
กินข้าวหรือเปล่า12 นาที
คนนั่นน่ะชื่ออะไรนะ
ใคร
นั่นน่ะที่ชอบหลอกขายอ่ะในฟาสอ่ะ
ไอแว่นหีแว่นหี
ไม่ใช่ชื่ออะไรนะทวิงกี้อ่ะ
ทวิงกี้
คุยก็6นาทีแล้วอ่ะ
โอ้โหที่นั่นขี้โม้เอาของปลอมมาขายบอกของแท้
นี่ของเราก็มีบริการเทสล้างหัวฉีดด้วยนะ
พังอยู่ครับพังอยู่
ซื้อ GoPro 9เพื่อมาอัด
เออมันอ่านกันเองเลยแหละ
เองใช่อ่ะล้างหัวฉีดพังไม่พังไม่เป็นไรแต่ล้าง
อันนี้เทล้างได้นะ
เทล้างได้
เทล้างได้ไม่ก็ไม่แพงราคาพวกกัน1,000 กว่าบาทพอ
1,000 กว่าบาทพอ
1,000 กว่าบาทพอๆเลขกลมๆ1,100พอไป
เอาเลขกลม มีราคาส่งอูไหม
มี800พอไปสองอู
ส่งอู
800 บาท
เปิดเผยแล้วอ่ะพูดแทน AboutRace หน่อยครับว่า AboutRace ทำอะไรบ้าง
ก็ modify เครื่อง
อ่าฮะ
remap
remap
ระบบน้ำมัน
ครับ
ระบบไฟให้หมดเกี่ยวกับเครื่องยนต์
เออ
ล้างหัวฉีด
ไฟที่บ้านขาดได้ป่ะหลอดไฟในห้องน้ำอ่ะ
ได้
ได้ใช่ไหม
Btuned จัดให้
อ๋อเลย
ได้ใช่ไหม
มีคนขายแผ่นกรองDataTac ไหมแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
มี
ไปตามทวิงกี้ให้พี่หน่อย
กองสังเกตว่าเรามีทุกรุ่น
เปิดแมสครับไม่เป็นไรคนดูไม่ติด
สังเกตว่าเรามีทุกรุ่นเราสต็อกไว้เรามีส่วนใหญ่จะเน้นเป็น Honda
ทำไมต้องเป็นกรอง DataTac
ทำไมเหรอ กรองเดิมราคา 350เราพูดกัน
เรามีแบบไหมตอนนี้ใส่กรองเดิมป่ะ
กรองเดิมไม่มีกรองเดิมเราทิ้งไปหมดแล้วเราไม่จำเป็น กรองเดิมไม่มีเราไปศูนย์เราไปซื้อกรองเดิม 350
ไปคุยกันเดี๋ยว
ถูกไหม เสร็จแล้ว เรา ทุกเปลี่ยนทุกปี เปลี่ยนทุกครั้งทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขามีค่าคิดค่ากรองมา
ครับ
350 350 350อันนี้
ซึ่งเอางี้ไอของกรองของเดิมเนี่ยผมพูดแทนแล้วกันก็คือว่ามันไม่สามารถล้างได้ได้แค่เป่า
ถูกต้อง
อ๋อ
เป่าก็แทบจะขาดแล้ว
ของเดิมนี่คือ standard โรงงานไปเช็คระยะตามศูนย์
เป่าก็แทบจะขาดแล้วแต่อันเนี้ย
อันนี้คือชื่อเต็มๆว่าอะไรครับ
DataTac Tornado Filter
อ๋อ
Tornado
คืออันนี้สามารถใส่แผ่นกรองเดิมได้เลย
แทนเดิมตรงรุ่น
ตรงรุ่นมีทุกรุ่น
มีเกือบทุกรุ่นแต่รถในประเทศไทยมีทุกรุ่น แต่รถบางรุ่นที่แบบลงเข้าอาจจะยังไม่มี
โอเคผมเข้าใจก็คือรถตลาดทั่วไป
ตลาดทั่วไปมีแน่นอนส่วน Honda มีเลย
มีเลย
รุ่น Honda แล้วก็คุณลองคิดดูนะ คุณไปซื้อกรองเดิมอ่ะ350แต่อันเนี้ย ใช้ได้ยันแสนกิโล
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
1,290
1,290 คือราคากลางเลยราคาเท่ากันทั่วประเทศ
ทั่วประเทศใครขายต่ำกว่านี้มาบอกผม คุณลองคิดดูอันเนี้ยใช้ได้10 ครั้ง
ครับ
ตีแสนกิโลมันเคลือบน้ำยามาแล้วคุณไม่ต้องเคลือบเลย
สามารถล้างได้
ล้างอย่างเดียวล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวเท่านั้น
ครับตากแห้งแล้วก็ใส่เหมือนเดิม
ใช่ไม่ต้องไปเคลือบอะไรอย่างที่ยี่ห้ออื่นทำเลยเขาเคลือบมาจากโรงงานแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วคุณ1,250
ครับ
คุณใช้ได้10 ครั้ง
ครับ
คุณคิดดูคุณไปซื้อของเดิม
ครับ
300 กว่าบาท คูณเข้าไปสิ3 ครั้งคุณได้นี้ คุ้มกว่า แล้ว1ข้อ1ข้อดีข้อ1ข้อที่2เพิ่มแรงม้า เพิ่มแรงม้าอันนี้สนใจนะเพิ่มแรงม้า แล้วเราจัดโปรโมชั่นดีๆคู่กับ remap แน่นอน
ซึ่งเราไม่ได้อวยแต่ว่าในคลิปของเพจ DataTac Thailand ก็คือเขาทดลองให้หมดแล้ว
เขาทดลองมี dyno ขึ้น dyno ลงอะไรทุกอย่างผ่านการทดสอบมาแล้วขายมากๆกันแล้ว500 ชิ้น600 ชิ้น
ผมก็ถามแทนอีกถ้ารุ่นน้องผมเปิดอูหรืออะไรอย่างงี้ไม่อยากเปิดบินเยอะมารับกับพี่ได้ไหม
มารับได้มาตัดกันได้ไม่ใช่ปัญหาเอารุ่นนี้มาแลกนั้นเอารุ่นนั้นมาแลกนี้ได้ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
คุยกันได้ขอแค่เข้ามาคุย
1,290 บาท
ใช่ทุกรุ่นยันมอเตอร์ไซค์ก็มีนะ S1 ก็มีนะ S1R X Max PCX มีนะ1,290 บาททุกรุ่น
ทุกรุ่น
ใช่
ใส่แล้วก็คือว่าดี แต่ผมก็ยอมรับรถผมใส่อยู่ดี
รถบ้านผมก็ใส่ผมยังยัดให้พ่อผมใส่เลย เพราะว่าอะไรเพราะมันคุ้มเราขายผู้ใหญ่เราบอกว่าเฮ้ยผู้ใหญ่ซื้อ300กี่ครั้ง 1,200
เราพูดง่ายๆก็คือว่าสมมติเปลี่ยนกรองอากาศเข้าไป300
300ตีถูกเลย300
สมมติเราใช้10 ครั้งเราไปถ่ายไปคะแนนเครื่องฝุ่นอะไรปุ๊บเราก็ต้องทิ้ง10 ครั้ง 3,000 บาท อันนี้ล้างได้
ถ้า290
โอเค
คิดเอาเองว่าคุ้มหรือเปล่า
10 ครั้ง ลองชั่งใจดูนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มแต่ผมใช้แล้วดี รับประกันไม่ได้มีโดดไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยกัน
ไม่มีไม่มี
พูดต่อหน้านี้เลย ฝากหน่อย ฝากขายแคมหน่อยครับอธิบายหน่อย
เออ
หยิบแคมมาหยิบแคมมา
ต้องเปิดโน้ตต้องเปิดโน้ต
ต้องเปิดโน้ต
เพราะว่า
ผมฝากขายแคมหน่อย
เพราะว่าแคมทุกรุ่นไม่เหมือนกัน
ไม่ถือครับถือ
โอ้มันหนัก
เราพูดถึงอันนี้แคมของอะไรครับ
แบรนด์อิสระ
แบรนด์อิสระกีฬาวัยรุ่น
ใช่ คือบางคนหาว่าแคมนู้นแคมนี้ไม่ดี
เดี๋ยวเรามาพูดกันใกล้ๆเลยแล้วกันในเรื่องแคม นะฮะ ฟังเสียง ท่อไอเสียก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ได้อวย ไม่ได้อยากขายของ
ใส่แคมแล้วเสียงเปลี่ยนนะใส่แคมแล้วเสียงเปลี่ยนนะไม่เชื่อต้องลอง
ใช่ นี่คันนี้ใส่แคมครับท่อไอเสียไปคิดทั้งชุดนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปถามพี่เบนซ์แล้วนะครับ
เรื่องราคาเดี๋ยวมาถามเรื่องราคา
สวัสดีครับไปไหนครับ
ไปท่าพระ
ไปทำ <laughs> โอเคพี่ถามไปการ
อะไร นะครับ
อันนี้ นี่พี่เบนซ์นะครับพี่เบนซ์ Btuned นะครับ
ครับผม
ก็คือตอนนี้ผมจะให้พี่เบนซ์อธิบายเกี่ยวกับเรื่องแคมของทางที่ AboutRace ขายอยู่ครับคืออันนี้ชื่อแบรนด์ว่า
แคมซิ่ง by อิสระ
โอเคครับ
แคมซิ่ง by อิสระ
อย่างที่คันนี้ใส่อยู่ โอเคครับแล้วก็ผมอยากจะให้พูดถึงเรื่อง
ใช่
มันแตกต่างกับแคมที่ใส่ของเดิมโรงงานยังไง
แคมพวกนี้ก็มันก็จะต่างกันเรื่องทั้งองศากดลิฟต์ ตามภาษาช่างก็คือจะเป็นพวกลิฟต์พวกองศาบิดอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันจะทำให้เครื่องยนต์ทำงานดีขึ้นวาล์วเปิดมากขึ้นด้วยกำลังให้กำลังมันมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
โดยรวมคือทำให้
รถบ้านแบบว่าเริ่มต้นเลยแบบว่าเป็นวัยรุ่นทั่วไปอันนี้ผมถามแทนรุ่นน้องๆนะครับก็ถามว่าวัยรุ่นทั่วไปเนี่ยสมมติว่าอยากซิ่งหลังถนนจะไม่ได้ไปแข่งอะไรเงี้ยสามารถใส่ได้ไหม
อ่า ใส่ได้ครับคือเริ่มต้นทำรถ
ครับ
สมัยนี้วัยรุ่นเขาเรียกว่าไล่ข้าง
ไล่ข้าง
ไล่ข้างแคม ลิ้นหัวเทียนหัวฉีด บางรุ่นนะหัวฉีดแคมลิ้นหัวเทียนแล้วก็พวกระบบส่งกำลังเกียร์หรือว่า remap หรือใส่กล่องอย่างเงี้ยครับที่เป็นไล่ข้างก็คือไม่ต้องเปิดเครื่อง
ครับ คันนี้ทำอะไรบ้างพี่เปิดฝากระโปรงดูได้ไหม ไปคิด <laughs>
ส่วนราคาแคม อ่ะเริ่มต้นที่ 5,500 บาท 5,500 บาทพร้อมติดตั้ง แล้วถ้าจับคู่กับสปริงส่วนลดพิเศษ
มีโปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นพร้อมตั้งวาล์วฟรี
อันนี้พี่เบนซ์คันนี้ทำอะไรบ้างครับ
อันนี้มี step เบื้องต้นก็คือใส่แคม
ครับ
เปลี่ยนลิ้นคว้านขยายใบแล้วก็เปลี่ยนวาล์วน้ำ3อย่างแล้วก็ remap
วาล์วน้ำที่เราพูดถึงในคลิปเมื่อกี้นะครับไปเป็นวาล์วน้ำของ AboutRace
ใช่
ที่ทางพี่แว่นเมื่อกี้ได้พูดนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ลิ้นอันนี้คือจะเป็นลิ้นซิ่งใช่ไหมพี่
ลิ้นซิ่งครับลิ้นซิ่ง
ลิ้น ใช่
เพิ่มอากาศเข้าไปเพราะเรามีแคมแล้วคราวนี้มันก็ต้องการอากาศเพิ่ม
ครับ
เราก็ต้องขยายลิ้นเพื่อให้อากาศเข้าเยอะขึ้น
อ๋อแล้วก็บวกด้วยแคม
ใช่แล้วก็ บวกด้วยแคมแล้ว
คันนี้มีสปริงวาล์วไหมครับ
ไม่มีครับ GE ไม่ได้
ไม่มี
fix ว่าจะต้องใส่ไม่ได้จำเป็นใช่แต่ถ้า
อ๋อ ครับ
GK โอเคครับ
ครับก็คือคันนี้มี remap ด้วยมี remap ด้วยแล้วก็มี head ของ PipeKids
ท่อทั้งเส้น
ท่อทั้งเส้น
ก็คือถ้าพอเรามีลิ้นขาเข้าแล้วเรามี cam แล้วคราวนี้ขาออกเราก็ต้องเดินท่อให้มัน
ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมพี่
โปรโมชั่นที่
ที่เป็นแบบว่าลูกค้าบอกอุ้ยดูแล้วสนใจมี cam มีลิ้นนะฮะมีวาล์วน้ำมีหัวเทียนสมมตินะอย่างเงี้ยเราสามารถมีราคาพิเศษไหม
โปรที่ถ้าเป็น GE cam remap 9,900
cam กับ remap 9,900อุ้ยคุ้ม
ครับ
นะแล้วถ้าจะทำ head เพิ่มด้วย สมมติเป็นรถ head เดิมก็เอา head มาแลกฟรี
มาแลก head ได้ฟรีเลย
ก็คือยังอยู่ในราคา 9,900 ครับแล้วถ้าจะเพิ่มลิ้นด้วย
เพิ่มลิ้นด้วยลิ้นอยู่ที่ 3,300 สับของเดิม
ลิ้น สับของเดิม 3,300หัวเทียน
3,500 ขอโทษครับ
หัวเทียน
ครับ
แล้วก็สมมติถ้าเพิ่มหัวเทียนด้วย ก็
หัวเทียนอยู่ที่ 1,800 ถึง 2,000 อยู่ที่เกรดของหัวเทียนเรามีให้เลือกหลายหลายเกรด
อ๋อหลายเกรดก็คือราคานี่คือราคาคร่าวๆนะฮะ
ใช่
โอเค ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วเลขกลมๆ แบบมีทอนเลยคือเท่าไหร่ครับ
ถ้าทำเพิ่มหัวเทียนก็เพิ่มอีก3ไม่เกิน 20,000นะครับ
ไม่เกิน
ได้เลยไม่เกิน 20,000
มี cam remap header ลิ้น หัวเทียน
หัวเทียน
วาล์วน้ำซิ่ง
วาล์วน้ำซิ่ง
ของ AboutRace
ใช่
ก็คือ 20,000 มีทอนครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่เบนซ์
ครับ
<laughs> ลืมพี่เบนซ์ครับฝากเพจหน่อยครับ
ครับฝากเพจนะครับมีสองเพจถ้าเพจอู่จะเป็น AboutRace เข้าไปดูเรื่องของอะไหล่เรื่องของการทำเครื่องเรื่องของการ modify ถ้าเพจ Btuned ก็จะเป็นการจูนมีกราฟมีรูปรถให้ดูหรือว่าอาจจะมี
ก็คือแยกงานเป็นสัดส่วน
ใช่เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆก็อาจลองดูทั้งสองเพจ
แต่คือ Btuned กับ AboutRace คือที่เดียวกันนะครับ ก็คือทักมาได้ทั้งสองเพจ
ใช่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่เบนซ์โอเค พี่นนท์พูดแทนผมหน่อย
ครับผม
สมมติว่ามีลูกค้าอยากทำท่อ
ครับ
ตอนนี้เรายังไงบ้าง หมายถึงว่า สมมติยกตัวอย่างเป็นแจ๊ส GE
ครับ
รถเดิมๆเลยทำท่อทั้งชุดจบเท่าไหร่ครับ
เอางี้ดีกว่า ผมแจ้งราคาเต็มทีละอย่างก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมแจ้งราคาเต็มทีละอย่างก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดโปรโมชั่นให้ ราคาเต็มอย่างแรกนะครับ header ตอนเนี้ยที่ร้านผมขายอยู่ 3,900 เอ้ย 3,000 บาทนะครับ head 3,000 บาท
3,000 บาทนี่คือเฉพาะแจ๊ส GE
GE GK
F B
FD FB
แต่ถ้าเป็นแบบพวกเป็น Vios ก็จะเป็น 3,900 หรือว่า 5,500
ถูกต้องครับ 3,900 คือพวก Vios แต่ถ้า 5,500 เป็นพวก Civic พวก Civic EK EG Ferio พวก3ประตูพวกนี้นะครับ
5,000 ก็จะเป็นพวก Vios head ยาวด้วย
ใช่ Vios ก็จะมีในส่วนของ head ยาวนะครับ แล้วก็ส่วนของพักกลางนะครับ พักกลางราคาอยู่ที่ 1,300 บาทไม่ว่าจะเป็นไส้ตรงหรือไส้เกลียวก็ 1,300 บาท
ขนาดนิ้ว 6 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง
ไซส์มีทุกไซส์เลย
แต่ถ้า 3 นิ้วจะราคาเพิ่มขึ้น
3นิ้วจะอีกราคาหนึ่ง
แล้วปลายท่อเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ปลายท่อเราอยู่ที่เริ่มต้นที่ 1,500 บาท
โอเค
ที่ร้านจะเริ่มต้น 1,500
ถ้าเป็นไทเทเนียม
ไทเทเนียมอยู่ที่ 2,500 บาท ไปยาว 3,500 นะครับเป็นไทเทเนียม แล้วก็ในส่วนของเดินเลสทั้งเส้นนะครับ ก็เริ่มต้นที่ 2,500 บาท
2,500 บาทก็เป็น
อันนี้เริ่มไซส์นิ้ว 5 นิ้ว 6 นะครับไซส์นิ้ว 5 นิ้ว 6 ก็เริ่มต้นที่ 2,500 บาท
ครับ
นะครับ แต่ถ้าขยายไซส์ขึ้นไป 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 3,500 บาท
3,500 4,500 5,500 แล้วแต่รุ่น
แล้วแต่รุ่นนะครับตรงนี้ในส่วนของเซตระบบทั้งคันเนี่ยครับตั้งแต่ header ยันปลายเนี่ย ก็ถ้าเอาโปรโมชั่นในส่วนของราคาแบบ ให้เลยนะ 10,500 บาท นะครับ 10,500 บาท แต่เราทางร้านเราก็จะมีโปรในส่วนของที่ว่าเอา cat เดิมของตัวรถนะครับมาแลกกับ header ฟรี
ครับ
ตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้ง
ไม่มี cat อย่าน้อยใจนะฮะเรามีส่วนลดให้ต่างหากคือหลังไมค์ในที่นี้คือผมขอมา ดูที่ร้านก่อนว่ารถของท่านทำอะไรมาบ้าง
สมมติว่าคุณพี่ เบาเดี๋ยวเฮ้ย สมมติว่า สมมติถ้าไม่มี cat ไม่มี cat นะครับไม่มี cat
ไม่แมวเงี้ย
คนละแมวนะมันแมวครับคนละแมว
อธิบายเรื่อง cat ก่อน เดี๋ยวงง อันนี้คือเป็นชุดท่อชุดเดิมของ Vios นะฮะยกอย่าง Vios หรือทุกรุ่นก็เป็นกันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้คือ cat ของ Vios
cat Catalytic ชื่อเต็ม
ใช่ catalytic อันนี้คือมันมี2ลูก Vios จะมี2ลูกนะครับมีลูกบนกับลูกล่าง
แล้วส่วน header คือส่วนตรงนี้ที่ต่อ
ข้างบนนี่คือ header
ครับ
นะครับส่วนอันนี้ก็ลูกค้าก็มาเปลี่ยนเป็นพักกลางแคปซูล
อันนั้นคือปลายท่อถูกไหม
ปลายท่อ
อันนี้คือปลายท่อไอ้พักกลาง
แคปซูล
โอเคก็คือจะอธิบายเป็นส่วนถ้าลูกค้าคนไหนไม่มี cat มาอย่าเสียใจก็คือผมจะมีราคาพิเศษให้อีก
ใช่
นะฮะถ้าทำทั้งชุด
ใช่แล้วก็เอาเป็นว่าไม่ขอแจ้งราคาอยากรู้ยังไงลอง inbox เข้ามาถามในเพจดู
นะครับราคาไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ก็คือคุณเอาพูดแบบเกริ่นๆแล้วกันไม่ถึงหมื่นคุณได้ทองเส้นอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ถึงหมื่นได้ทองเส้นแน่นอน
แล้วเรามีการรับประกันยังไงครับ
รับประกันของเราตลอดอายุการใช้งาน คุณพี่ใช้ไปปีหนึ่ง2 ปี ผมก็ยังดูแลให้นะครับในกรณีที่ รั่ว แตก หรือว่าไส้ใยแก้วหมด แต่ถ้ากรณีสมมติที่ว่าคุณพี่ขับไปกระแทก ขอบอะไรก็แล้วแต่ท่อมีการบุบการบี้การเกิดการเสียหาย อันเนี้ย ถามว่าผม service ให้ผม service ให้แต่ผมอาจจะคิดในคิดเงินในส่วนของที่ว่า
เล็กๆน้อยๆ
ครึ่งนึงหรือว่าในส่วนของแค่เราช่วยเหลือกันผมจะไม่คิดเต็มในราคาเต็ม
ใช่
เอาสมมติว่า พี่เอาปลายท่อไปถอยชนหมอนตามห้างมาพอปลายท่อพี่ใส่มา 2,500 พี่เปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยโอเคอาจจะคิดพี่สัก1,100หรือ 1,500 บาทอันนี้ผมลดให้ประมาณเกือบ 50% อันนี้เกิดในอันนี้ในคือกรณีเกิดจากที่คุณพี่ทำเกิดความเสียหายเอง นะครับตรงนี้เราก็จะมีการดูแลหลังบริการการหายให้
โอเค
ใช่
ถ้าสมมติว่าลูกค้าได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับขอบคุณพี่นนท์ที่พูดแทนผมนะ <laughs> ก็ผมจะพูดไงผมถ่ายคลิปอยู่ สมมติว่าในกรณีที่ว่าถ้าลูกค้าจะนัดคิวติดต่อเข้าในเพจโดยตรง
ใช่ในเพจโดยตรงเลยเพราะว่าในเพจเราจะมีแอดมินคอยตอบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ทักหาเพจแอดมินได้เลย
ติดต่อสอบถามได้หมด
ใช่เราจะมีแอดมินคอยตอบทุกคำถาม
ถ้ามาไม่เจอผมก็จะเจอพี่นนท์
เจอผมนะครับผมจะอยู่ร้านทุกวันนะครับมีอะไรก็เข้ามาได้เลย
ได้ครับ
ใช่ โอเคครับผมขอบคุณครับผม
นะฮะ
เดี๋ยวไงก็เดินชมร้านต่อ
ชื่อร้านชัด
PipeKids ครับผม
ระบบท่อไอ
ระบบท่อไอเสียนะครับผม
ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ในส่วนของ service ด้วย มีอะไรเข้ามา
ไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ทวิงกี้อธิบายผมเรียบร้อย
อ๋อทวิงกี้
มากกว่าเจ้าของอู่อีก
ไอ้ทวิงกี้คนขายของจีน
นี่อันนี้รายการสายประกลาง โอเคของเราเป็นงานพี่นนท์ของเราเป็นงานอะไรงานขึ้นสด
ขึ้นสดทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
เป็นงาน
ทุกชิ้นทุกขั้นตอน
คือพี่อยากได้ปากท่อแบบไหนทรงท่อแบบไหนจะปากตรงปากฉลามปากเฉียงปาก JS everything พี่อยากได้แบบไหนพี่มาสั่งหน้างานได้
โอเคครับ
ทุกอย่างผมขึ้นสดหมด
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม